เป็นเกษตรกรโฟกัสช่วยดาวได้จริงๆครับ
ช่วงรีวิว ปล่อยของ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่รถโฟกัสนะคะ เรื่องรถไว้ใจเราสาขาตรงข้ามโลตัสลพบุรีค่ะ สวัสดีพี่เพชรกับคุณแม่ด้วยนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้นะคะมีส่งมอบรถกันอีกแล้ว ได้ข่าวว่ามาไกลถึงเพชรบูรณ์เลยเหรอคะ
ค่ะ
มาจากเพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็มารับรถกับเราที่นี่ที่ลพบุรีนะคะเพื่อนๆพี่เพชรตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ค่ะ
เกษตรกรครับ
เป็นเกษตรกรเพื่อนๆคะเกษตรกรก็สามารถออกได้ วันนี้ได้รับโปรโมชั่นส่วนลดอะไรไปบ้างไหมเอ่ย ช่วยผ่อนช่วยดาว
ชื่อดาว
ช่วยดาวเท่าไหร่คะ
24,000ครับ
24,000 บาทได้จริงๆใช่ไหมคะ
ได้จริงๆครับ
ได้จริงๆนะคะเพื่อนๆเป็นเกษตรกรนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นช่วยดาวให้นะคะ สูงสุดถึง 30,000 เลย แต่ว่าในของพี่เพชรได้เป็น 24,000 บาท โอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะคุณแม่ แล้วรู้จักโชว์รูมเราได้ยังไงล่ะคะ
น้องของแม่แนะนำมา
อ๋อ มีคนแนะนำไปใช่ไหมคะ แล้วก็ตามมาเนาะ หรือทำไมถึงเลือกเป็น Toyota Vigo คันนี้ล่ะคะ ชอบ
ชอบครับ
ชอบรถกระบะอยู่แล้วใช่ไหมคะ เอาไว้ใช้งานก็ได้นะคะ หรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ มันสะดวกใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ฝากพี่เพชรนะคะ ช่วยแนะนำเพื่อนๆนิดนึง เผื่อแบบมีใครสนใจหรืออยากจะออกรถเหมือนกันกับเราเนี้ยค่ะ
อ่ะ
พูดแนะนำได้เลย
ใครอยากออกรถใครมาออกนะก็เอาสิ
<laughs> คุณแม่พูดก็ได้นะคะ
<laughs> ใครอยากออกรถมาออกรถที่โฟกัสได้เลยค่ะเฮียนัทใจดีค่ะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ค่ะ
วันนี้ออกรถกับพี่นัทจัดให้นะคะก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ
ค่ะจัดให้
ถ้าใครสนใจนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรค้าขายหรือว่ารับราชการ เราก็มีโปรโมชั่นรอทุกท่านอยู่นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ไว้ใจมาออกรถกับรถโฟกัสเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ออกรถจากโฟกัสง่ายนิดเดียว
ออกรถกับโฟกัส ง่าย นิดเดียว
เอกสารไม่ยุ่งยากซื้อคนเดียวไม่ใช้คนค้ำอนุมัติไวภายใน 2 ชั่วโมง เดลิเวอรี่ส่งฟรีถึงบ้าน เงื่อนไขเป็นไปตามข้อตกลงของบริษัทและธนาคารกำหนด